How you feel?
อแมนด้าขอ ขอบคุณ หลายๆทุกคนอยู่ในประเทศไทยกับอยู่ในนี้เพราะว่าอแมนด้ารู้ว่าอแมนด้าไปแข่งเอเชียนเกมบ่ได้ถ้าบ่มีคนอยู่นี่มาซอยอแมนด้าไปเอเชียนเกมจ้ะ <laughs> แล้วก็อแมนด้ารู้ว่าเอเชียนเกมก็เป็นสิมีความสุข หลายแบบนี้ให้ประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้อแมนด้ารู้แล้ว เหรียญทองเอามาให้เอเชียนเกมจะให้คนอยู่ประเทศไทยดีใจหลายๆจ้ะเลยขอบคุณหลายๆจ้ะ
เหรียญต่อไปอะไรโอลิมปิกว่าไงเอา
ตอนนี้อแมนด้าต้องเก็บคะแนนไปโอลิมปิกเพราะว่า ประเทศไทยต้องอยู่อันดับที่7กว่าในทั่วโลกจึงค่อยไปโอลิมปิกได้ตอนนี้มี2ปีจึงค่อยจะเก็บคะแนนไปโอลิมปิก แล้วก็อแมนด้าต้องไปแข่งทุกเดือนบางเที่ย2-3เที่ยเทื่อละเดือนไปเก็บคะแนนไปโอลิมปิกให้ประเทศไทยอยู่อันดับที่7ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่10แล้วก็อแมนด้าต้องไปแข่งเยอะเพราะว่าอแมนด้าเป็นคนเดียวที่เก็บคะแนนให้ประเทศไทย ก็แมนด้าคิดว่าถ้าไปโอลิมปิกก็คิดว่าจะสู้ให้มันดีที่สุดเลยให้ประเทศไทยจ้ะ
เออ
ขออนุญาตครับ
เอาตาม
ตอนนี้อแมนด้าทราบไหมครับว่าหลังจากมติชนและข่าวสด ลงข่าวของอแมนด้าแล้วเนี่ยที่นำเสนอเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ด้วย มีคนที่อ่านข่าวสดและมติชนแล้วเขาชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ของอแมนด้ามากเลย ตอน นี้อแมนด้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
You know?
รู้ไหมว่าตอนนี้คนไทย อยากรู้จัก คุณพ่อคุณแม่เขาเป็นกำลังใจให้เยอะเลยครับตอนนี้
He say people read about, he asked me yesterday about me, how I meet with dad. He said now people so proud of me and dad, and so many people want to know me and dad now. Proud of you. What do you think?
ก็ดีใจหลายๆเพราะว่า ถ้าพ่อ บ่ได้เป็นทหารถ้าพ่อบ่ได้มาอยู่ประเทศไทยก็บ่ได้เจอกันกับแม่อแมนดาก็บ่มีจ้ะ <laughs> แล้วก็อันอแมนดาก็ดีใจเพราะว่าแม่กับพ่อซอยก็ช่วยอแมนดาตลอดเลยจ้ะ พ่อเป็นคนที่จ่ายเงินเป็นคนที่รู้ว่าถ้าอแมนดา